ไงบ้างครับวันนี้ผลประกอบการ หน้าหน้ากับนิ้วนี่ไม่เข้ากันเลยอ่ะ หน้ากับนิ้วนี่ไม่เข้ากันเลยอ่ะ ยะ โอ้สองตัวด้วยอ่ะ ถึงก็ต้องประคองเลยครับผม เริ่มตัวสีทองตัว ยะ เดี๋ยวพี่ถ่ายรูปหน่อยพี่ มาแล้วครับมาแล้วครับ
ลองกินลองเก่งนะ น่าจะโดนอยู่บ้าน บ้านแล้วแต่บ้านกัน
โอ้ย
ความเป็นความเป็นบ้าน
ตัดใหญ่อะพี่ตัดใหญ่อะ
ฝั่งโน้นสายหน้าดิน
หน้าหน้าดินระวังนะครับ จิ๊กจะไปเหมาแล้วนะครับ เอ้ยโดนเลยครับผมโดนเลยครับผม มันเป็นอย่างนี้นี่เอง โอ้เอาครับล้อมเรือแล้วครับตอนนี้ ทางนู้นอ้อมไปทางนู้นอ้อมไปทางนู้นเออมันจะได้ไม่พัน อืมครับ โอ้อีลุงตุงนางครับ
เบรกเบรกอย่าแข็งมากเบรกอย่าแข็งมาก
เอาครับอีลุงตุงนางครับ
ได้ช็อตแล้วครับ หลังจากเราคอยมาสองวัน วันนี้เรามาเจอหลุมสีทองแล้วนะครับ
นี่ครับ เป็นไงครับอย่างที่บอกไหมครับเวลามันกินนี่มัน
กดทุกระดับน้ำ นี่นะครับคัน พี อี สี่ นะครับ ตอมโคนาชิ กับระดับน้ำหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร
ราคาด้วยสิครับราคา
อันนี้น้ำหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบพี่
ร้อยแปดสิบครับ
โอ้โห เจอหลุมแล้วครับ
ไปไหม วุฒิ พี่วุฒิ เอาลูกพี่ก่อนสองตัว
เหยื่อ
เอาช่างไม่ก่อน อัดอีกนาน
นี่นะครับ รอเหยื่อลงกี่นาทีวุฒิห้านาที อัดไปกี่นาที
เป็นปลายี่สิบ
กับน้ำร้อยแปดสิบเมตรนะครับนี่ วันนี้ผมใช้คัน Storm นี่นะพี่วุฒินี่ดู Storm Gomoku Kodachi นะครับ พี อี สี่
เป็นเป็นไงฮะ action power
ก็ลิฟต์ดีครับตอนนี้ นี่ผมแบกจริงๆมัน แบกน้ำหนักได้สามร้อยกรัม
แต่เรา over over action ไอ
แต่ว่า
overweight ไปเท่าไหร่ครับ
ใช่ overweight ไปห้าร้อยกรัมครับเอาอยู่สบาย
เล่นได้นะครับกับเหยื่อห้าร้อยกรัมนะครับ
คันนี้น่าใช้ครับแนะนำเลย โคดาชิ มาหรือยังเนาะ
เดี๋ยวผมลองไปดูก่อนนะครับ
พี่พิษเอ้ยพี่ วุฒิกระโดดแล้วกระโดดแล้ว
ยังไม่เห็นอะไรเลยครับ
เหนื่อยอีกผมว่าอีกเป็นห้าสิบเมตรอะ
ดูสภาพคนนะครับ โปเอียวผมนี่เหงื่อแตกพักๆเป็นเม็ดๆแล้วครับ
นี่ลงลงเรือใครพี่วุฒิ
ลงเรือไต๋ฮกครับ
เรือไต๋ฮกนะครับ
ทับละมุนะครับ แต่เราก็ตามมาตรการโควิดนะครับปลอดภัยกันทุกคนนะครับ
รอดนะครับรอดนะครับ
เพราะว่าเรา เช็คนะครับเราตรวจโควิดก่อนขึ้นเรือกันทุกคนนะครับไม่เว้นยันลูกเรือนะครับ
เยอะเลยนะครับดู
มาพี่มามุดมามุดมามุดใต้เอี่ยวมาเอี่ยวมีปลาอยู่
ผมมีปลาทุกคนเลยเนี่ย
มีปลาครับ ไปเถอะไปทางนู้นเถอะไปทางนู้นเออ นู้นจะได้หมุนกล้องมาทางนี้
หลังจากได้แอสตรามาสองเข็มครับ เอาเรื่อง สู้สู้ สู้
เขาทาแล้วมั้งระเบิดอย่างนั้นนะ
ใครระเบิด
สายฟองอากาศระเบิดขึ้นมาไงปลาเก๋าขึ้นเวลาขึ้น แล้วมันก็จะลอยไปนู่น ไอ้ทาน ไอ้ทานไอ้ทาน
ไปถ่ายเอาก็ได้พี่จะได้
ไหนไหนโอ้ไม่เห็น
ใหญ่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  ใหญ่มากครับใหญ่มาก ใหญ่มากครับใหญ่มากครับ โอ้โหใหญ่ครับดูครับดูจากน้ำลึกตอนนี้ประมาณเลยประมาณแล้วสิบเมตรครับ
อะ อะอะไรใหญ่อะไรใหญ่
สิบเมตรครับมาแล้ว
โอ้ย
โอ้
โอ้ ย
นี่ครับ
ยักษ์ครับยักษ์
นี่ครับ โอ้
โอ้ยระเบิด
โหดูฟองอากาศครับ โอ้
โอ้ยนี่ใหญ่เว้ย
ยอดครับ
โดดน้ำแน่นอน
ไอ้โดดน้ำ
โดดน้ำหน่อยครับโดดน้ำหน่อย
เฮ้ยดูสายพี่ด้วยสายพี่ด้วย
นี่ครับ
ใหญ่ครับใหญ่ครับใหญ่ครับ
ใหญ่ครับใหญ่ครับ
มาแล้วครับ
สีทองพี่นี่
อยากมาร่วม
สีทองไซส์สิบกว่าใหญ่อยู่
ศูนย์แปด
เอา
ตัวเล็ก สามสองแปดสองสองไหลบครับ
ตัวนั้นอะไรอีกเหรอ โอ้ยอย่าเพิ่งดึงสายเรือให้หน่อย ไปขึ้นไม่หมดนะครับ
ยังมีปลาอยู่หลังเรือตัวหนึ่ง
สอง
สองตัวด้วย ยังสู้อยู่เลยครับผม สิบกว่าพี่ เอาเว้ยพี่วัดสู้เว้ย อะไรครับ ไอ้เก่งเก่งขึ้นมาเก่งกินนี่กินข้างเรือนี่ ก็กินพร้อมพรชัยอ่ะ
กินก่อน
เออกินก่อนแล้วพรชัยลงไปก็โดนตาม
มีสิบอะ
ใจเย็นตอนนี้อย่าเพิ่งปั๊มอย่าเพิ่งปั๊ม ล้างไม่ล้าง ล้างไว้ก่อน
ยี่สิบเมตรกว่าจะถึงอะ
ไม่ล้างไว้ก่อนล้างไว้ก่อนตั้ง action คันค่อยๆช่วยไม่ใช่อะไรเรือมันลากเองอย่าเพิ่งไปปั๊มเดี๋ยวมันขาด ไม่ใช่เราเดี๋ยวขาดแล้วเดี๋ยวร้องโอกเสียได้อีกตัวนี้ก็เจ็ดแปดแหละขั้นต่ำนะ
เพราะมันเพราะมันฝูงเดียวกันนะ
ไม่ใช่นี่อันนี้นี่ตัวของพรชัยนี่พี่ เอาได้
โลเหรอพี่
สิบเจ็ดสิบแปดขีดนะพี่
นู่นไหนมาแล้วนะ ผมไม่มีใครเชียร์ผมเลยอ่ะ
ไหนวะ
เห็นยัง
มาแล้วครับเห็น
เห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้ว
เห็นปลามาอยู่แวบๆไกลๆครับ
ยาว
ปลาสาก ก็ก็บอกยาวๆก็บอกปลาสากไง
ถ้าเกิดปลาสากมึงโดดน้ำก่อนเลยนะ
ปลาสากน้ำลึก
สักกระเบือ
สีทองสีทองหงายแล้ว
กี่โล
สีทองสีทอง
จากประสบการณ์อันยาวนานของพี่วุฒิ
อันนี้
ห้าหกโล
แปด
น่าจะได้
แปดใหญ่เว้ยระเบิดเหมือนกันเว้ยใหญ่เว้ยไม่เล็กเว้ยใหญ่เว้ย แปดโล แปดโลครับผมน่าจะมีอ่ะได้แปดโลถึงอ่ะ
ถ่ายรูปคู่สามคนแล้วหัวเรือเลยพี่
ไปไปไปถ่ายรูปสามคน
ครับ
เดินไปหัวเรือเลยสามคนเลยครับ
โคดาชิ พี อี ซี
ไปไปหัวเรือไปหัวเรือ
นี่เหรอหน้ามืด
แตะจอ
มันกดแล้วมันกดแล้ว
แตะจอ
มาแล้วนะครับพี่โอ๊ตมาตัวแล้วไอ้เหลืองเลยทอง สีทองสีทอง
เมื่อกี้มันกดยุบยมมันเงียบไปเฉยเลย
สีทองสีทอง
สีทองครับสีทอง
สีทอง
สีทองจริงด้วยครับ จุ่มจุ่มเลยป่ะจุ่มเลยป่ะ จุ่มจุ่มเลยป่ะกล้องอ่ะ
โดดไปเลยพี่โดดไป
เดี๋ยวจุ่มลงไปเลยเหรอโดดลงไปเลยเหรออุ้ยใหญ่เว้ย
นะครับสีทองน้ำร้อยแปดสิบนะครับกับเหยื่อห้าร้อยกรัม
เอาจนได้นะครับคันอะไรครับคันอะไร
Storm Gomoku โคดาชินะครับ พี อี สี่นะครับเอาอยู่
อ่า ได้เรื่องนะครับผลงานสำทำเอาจนได้จนสำเร็จนะครับ ตอนนี้เราก็กำลัง ปลานะครับ ทริปนี้ถึงจะไม่เยอะนะครับแต่ก็ใหญ่ๆต่างเยอะก็ถือว่าเป็นทริปหนึ่งที่เราสนุกสนาน ยังไงก็เดี๋ยวเรารอชมนะครับเราจะซ้อมกันหลาย episode หน่อยแต่มันแน่นอนครับ
นี่เราไปกันกี่คนครับ
เอ่อเราไปกันสี่วันสี่คืนนะครับ ก็ยังไงรอติดตามชมแล้วกันครับ สวัสดีครับ
วันนี้เราก็นำปลาที่เราไปตกกันที่อันดามันนะครับ มาแล่ นี่นะครับ ร้านอาหาร ร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับ อยู่ที่หน้าหมู่บ้านบัวทองนะครับนนทบุรี แถวบางใหญ่นะครับ วันนี้เปิดนี่ อันนี้นัดกับพี่อ้วนนี่นะครับ พาลูกสาวมากิน เอานั่งนี่เลย สวัสดีครับพี่อ้วนพี่วุฒิ ครับ นี่ปลาอะไรพี่วุฒิ ขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับ
นั่งเลยลูกมา นั่งเลยจะสั่งอะไร
สวัสดีพี่อะไร ที่ร้านอะไร
ถามชื่อร้านเขาเลยทุกวันเรียกร้านอาหาร
ร้านอะไรนะครับพี่
ครับ
ใกล้นะครับนนทบุรี
บางใหญ่นะครับ
บางใหญ่ครับ อันนี้เป็นปลาสีทองนะครับนี่เป็นฝีมือ พี่อ้วนนะครับนิ้วเคล็ดเลยจิ้มจนนิ้วเคล็ดอ่ะ
ออง ออง
ให้หาที่นั่งเลยลูกนี่นะครับ
มานั่งนี่มาลูกมานี่นี่เลย
นี่นั่งเนี่ยลูกจะได้นั่งทานกันเนี่ยนั่งข้างข้างลุงอ้วนก็ได้ลูก
นี่ อันนี้เป็นชิ้นส่วนนะครับ อันนี้ปลาอะไรครับพี่
คิดแจ๊บ
หนูเอาอะไรเพิ่มมาลูกลองดูเมนูอ่ะ
ดูดูเขาแรกนี่เราเราอายไปเลย เราหันให้เป็นชิ้นเนี่ยเขายังทำไม่ได้เลย
เราเล็กเป็นบ้าน
เละเป็นบ้านเท่าไหร่หงุดหงิดด้วยนั่งทำสามชั่วโมงแม่งไม่เสร็จเลิก
ตัวนี้เป็น สกิปแจ็คนะครับเป็นฝีมือ เบิร์ดอะเบิร์ดใช่ไหม
เจอ เจอเจอ
อ่า
ทีเซอร์สเกิร์ตหนังเรือนะครับ
อันนี้ล่ามาจาก
มามาจากทะเลอันดามันฝั่งบ้านเราเองนะครับ ปลาไทยครับปลาไทยทั้งหมดครับ รอบนี้
โกโปรนี่มันมีกลิ่นเข้าไปด้วยเหรอ
อืม มีแต่ของพี่วุฒิอะใส่เคสกันน้ำอะ
แม่งกันเสียงที่ดีเลยเสียดาย
กินเป็นอูด้งอะไรนี่
ไม่ได้ออกกำลังกายมาสองวันแล้ว เมื่อเช้าตื่นสายอีก หนูสั่งเลยลูกหนูกินอะไรก็สั่งเลยเก็บเลย
น้อย
ใช้ได้เลยครับ อืม อร่อยเลย เอาไปให้ลูก
อันนี้ปลาอะไรครับเชฟ
อันนี้เหรอครับ
ก็หวาน
ไม่ใช่ครับ
ตัวนี้เราจะทำเมนูอะไรครับ
อันนี้เป็นซาชิมิ เดี๋ยวจะไปทอดกรอบมาด้วยนะครับ
นี่เลย นี่นะครับสีเงิน ซูชิ นี่นะครับปลาทอดนะครับ
กินไม่หมดเดี๋ยวห่อกลับ
อร่อยครับ อร่อย ชิ้นเล็กๆเนี่ยบอกเลยครับ สดกว่านี้ก็กระโดดลงไปข้ามในทะเลแล้วครับ
จัดไป
ไม่มีที่นั่งกินกูก็จะด่ามึง
ตั้งโต๊ะหน้าร้าน
เออเขาบอกให้ที่เลย
นะ
กูเสือให้นั่งกินหน้าร้าน
ร้านเขาก็มีลูกค้า
ใหม่ครับ
เยอะอยู่แล้ว
ผมจะใส่นี้นะครับ
ครับครับได้พี่
เนี่ยเนี่ยลงมาเนี่ยแหละครับเนี่ยประหยัดนั่นแหละ
ปลาอะไรนะพี่
อันนี้จะเป็นปลา
เอาชื่อญี่ปุ่นไปเลย
มัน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 อยู่ในในในปากนะมันพูดไม่ถูก
นี่นะครับเมนูยำนะครับตัวเล็กๆส่วนมาก มีแต่คนรังเกียจว่ามันทำยากใช่ไหม แต่เราได้แล้วเมนูนี้ อ่าพี่อ้วน พี่อ้วนเปิด
หมูก็จะตาลอยอยู่แล้วเนี่ย
บอกรสชาติด้วยนะพี่ ตกเองกินเอง
อืม
ไงครับ
เรียบร้อยอดแดก
ได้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 
ครับเมนูปิดท้ายของเรานะครับ
เนื้อเน้น
หม้อไฟ เหลือง เหลืองอันนี้ไงเหลืองอินเดีย เหลืองเหลืองมาเล
แต่บางที่เขาก็เรียกเหลืองอำพัน
เหลืองมาเลหม้อไฟ นี่นะครับ อ่ะพี่อ้วนเปิดเลย
โอ้วางไว้หมดเลย ยอด
ต้องซดน้ำเลย
ร้อน เป็นไงบ้างครับร้อน
อืมอืมร้อน
อ๋อนึกว่าอร่อย
อันนี้ก็อร่อย
นะ
ไม่ไหว
เดือดครับกำลังเดือดเดือดเลย นี่นะครับ คัปโปอุนะครับ รับทำปลา